ค่ะอ่ะ
ครับ
แม็กนัทครับมาร่วมงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ
อืมครับ
ครับอ๋อก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่ทาง Mille แล้วก็ชวนแม็กกับน้องนัทนะครับผม
ใช่ครับ
คร
มาร่วมงานัในวันนี้นะครับก็
บ
ใช่
ครับ
คุยคนเยอะมากแบบตื่นเต้นนะฮะครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัว
อ่านะครับ
ใช่
คอลเลกชันใหม่ของทาง Mille นะครับผมกับ
ใช่ครับ
Mille Whitening Rose Peptide 9 Complex Collection ครับผม
ครับอ่า
นี่สุดยอด
ใช่ซึ่งแบบว่า
เป็นยังไงตัวนี้
บอกเลยว่าคอลเลกชันนี้คือให้ความกระจ่างใสคูณ 4 ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราคัดสรรวัตถุดิบดีๆมาหมดแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ
ครับผม
ที่จริง
น้องนะน้องทำการบ้านมาอย่างดี
ริ้วรอยต่างๆนี่บอกเลยว่าน้องใหม่ของเรานี่ช่วยทุกคนได้แน่นอนครับ
นี่โอ้โหสุดยอดมาก
ครับ เยี่ยมมากเออ
อ่า
เก่งมาก
มีทริคหรือแบบการดูแลรักษาแบบผิวพรรณหรืออะไรของเราไหม
ครับ
เคล็ดลับ
ครับเคล็ดลับเออ
อ๋อโอ้ยก็
นะ
เทคนิค หลักๆของผมเลยก็คือแบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็ดื่มน้ำในปริมาณที่
ครับ
พอเพียงครับ
ครับผม
ใช่ฮะอันนี้สำคัญกับผมมากๆครับผม
ใช่ ใช่ ครับใช้ Mille ฮะผิวสุขภาพ
เออ
เอ้ย
ผิว
แต่พี่เล็ก
นั่นนั่นอุ้ย
พี่แม็กเราเป็นสาย healthy นะ
เราเป็นสายเออ
อะไรนะครับใช่ครับก็ออกกำลังกายออกกำลังกายครับผม
เราเป็นสาย healthy อยู่แล้ว
อืม
ออกกำลังกายก็จะช่วยได้ครับ
อ่
ใช่
ใช่
า
ใช่
ช่วย healthy
ช่วงนี้แต่ว่าหลัง
ทานอาหารที่ดีครับผม
อ่า
ครับ
ใช่
มินเรจเป็นตัวเสริม
มิเล่เป็นตัวเสริมครับผมก็จริงๆมันต้องเสริมอยู่แล้วเนอะทุกคนก็
อ่าฮะ
อืม
ต้องแบบมีผลิตภัณฑ์ช่วยแบบช่วยต่างๆครับผมใช่ครับมิเล่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ
อืมใช่
อ่ะโอเคฝาก
ใช่
อ่ะฝาก
มา
ฝากฝาก
หน่อย
งานเลย
ครับ
ฝาก
อืม
ฝากงาน
อ่าครับผม
พามิเล่วันนี้หน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Mille Whitening Rose Peptide 9 Complex นะครับผมก็เปิดตัวลายใหม่แล้วก็ฝากสินค้าของ
ครับผม อืม
Mille ด้วยแล้วจริงๆนอกจากนี้ก็ยังมีพวกครีมกันแดดแล้วก็มีพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมก็มาดูได้เลยใช่ครับผม
primer ของเราใช่ครับ
ฝาก Mille ด้วยครับ
ได้ครับก็ขอฝากด้วยครับ
ใช่ฝากแมงนัทด้วยครับ
โอเคครับ
ครับ
อ่าอ่ะ
ครับ
อ่ะวัน
ครับ
พรุ่งนี้จะมีงาน
อ๋อ
โอ้ ย
fan meet ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็น
อ่า ยังไงบ้างครับ
fan meet ครั้งใหญ่ของเราเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาจัดที่กรุงเทพแล้วนะครับผมก็เป็น
อืม
fan meet Two World ของพวกเรานะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันที่3นะครับผมก็ที่สยามพิฆเนศนะครับผมก็ที่สยามวันนี้เองนะครับใช่
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ก็เดี๋ยวเจอกันเลยเพราะว่าเราก็เตรียมกิมมิกอะไรบางอย่างท
ใช่ครับ ใช่
ี่คาดว่าจะไม่เหมือนประเทศก่อนๆแน่นอนครับ
ใช่ครับคิดว่ามาเราต้องชอบแล้วก็ได้รับความประทับใจกลับไปแน่นอนครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรทำยังไงน้องนัท
ใช่ครับ อุ้ยต้องกดเลยตอนนี้นะครับผมเพราะว่า
นี่
ก็ต้องกดเลยเดี๋ยวนี้เลยครับที่ทาง
ครับ
เออ
ticketmelon.com ครับ
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม
จริงๆเรามีงาน
ใช่
fan meet มาเยอะแล้วเนอะ
ครับ
อืม
แต่พอ fan meet ครั้งนี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยครับก็ครั้งนี้จะได้ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำที่
ว้าวยังไงจ๊ะว้าว
fan meet ที่ไหนมาก่อนครับผมใช่แล้วก็เป็นแบบที่ไทยด้วยได้เจอแฟนชาวไทยด้วยแล้วก็แบบหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาแบบโหยนานแล้วก็จะแบบได้รับพลังความคิดถึงจากพวกเราไปเต็มเปี่ยมแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
อย่างโชว์มันมีความพิเศษยังไงน้อง
โอ้ยก็
special ไหม
เออ
ว้าวยังไงครับน้องนัท
คือเหมือนโชว์ที่ทุกคนอยากเห็นที่ทุกคนคิดว่าพิเศษก็จะมีให้เห็นเลยครับแต่ว่าก็ยังจะมีโชว์อะไรบางอย่างที่ เพิ่มความพิเศษให้กับตัวงานเข้าไปอีกหรือว่ามีกิมมิคอะไรบางอย่างกิจกรรมอะไรหรือเปล่าที่ทุกคนน่าจะ enjoy ไปกับพวกเราครับ
น้องนัทจะโชว์วาดภาพ
จะอุ้ย
จะโชว์วาดภาพ
อาจจะต้องให้น้องคลามมาสิงร่างก่อน
นัท
อ่า
ครับถึงจะวาดสวย
ครับ ครับ
<laughs> อืม
เดี๋ยวใกล้วันเกิดของ
ครับ
โอ้ย
นัทแล้วเนาะ
โอ้ย
ใช่ใกล้
ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
จะถึงวันเกิดแล้ว
ใช่ก็
เป็นยังไงฮะใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
โอ้ยก็เอาจริงๆตื่นเต้นนะครับเพราะว่าคือนัทอะเป็นคนที่จะตื่นเต้นกับวันเกิดของตัวเองมาตั้งแต่แบบเหมือนตอนเด็กๆอยู่แล้วเนี่ยครับซึ่งแบบว่าพอมันใกล้จะถึงวันเกิดเราเนี่ยเราก็
เดือนสิงหา
ตื่นเต้นมากๆดีกว่าครับใช่เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆผมนี่เป็นคนที่แบบถ้าใคร hap นี่คือผมจะต้องตอบทุกข้อความอะไรเงี้ยครับแต่พอหลังๆพอแบบทุกคนส่งความรักมาให้แล้วแบบ
เยอะมาก
ใช่เหมือนพอเราตอบไม่ไหวแต่ว่าเราเลือกที่จะอ่านทุกข้อความเหมือนกันครับผม
อย่างวันปีนี้จะมีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนคลับไหมน้องนัท
อุ้ยก็มีอยู่แล้วเป็นแบบทุกๆปี ปีนี้นะก็จะร่วมทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมวันที่ 12 สิงหาคมนี้ครับผมก็มาทำบุญร่วมกันครับแล้วก็นั้นมีเปิดรับบริจาคด้วยครับผมเพื่อเดี๋ยวจะรับบริจาคแล้วก็จะไปบริจาคกับทางโรงเรียนครับผมเป็นทุนการศึกษาแล้วก็กับทาง
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์ด้วยครับผมใช่ครับ
ครับ
คนข้างๆเตรียมอะไร
ของมอเชียงใหม่ที่ไหนอะไรยังไง
ครับผมก็ รอ Happy Birthday แล้วครับผมรอ
อ๋อของมอเชียงใหม่
Happy Birthday
อืม
จองอยู่แล้วว่าจองอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วไหม
แล้ว อะไรนะ ใช่ครับโอ้ก็รอ Happy Birthday อยู่แล้วครับผมแต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าปีนี้จะเป็นยังไงครับผมก็รอเอาไว้เก็บไว้ดูดีกว่าครับ
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหม
มีนักเรียนที่มอเชียงใหม่เหรอ
ก็ต้องรอติดตามครับผมเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเอา
เติม
โอ้
โอ้ย
เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีบินไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็
ครับ มีไป
บราซิล
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ครับผมบราซิล
ฟิลิปปินส์ แล้วก็เยอรมันครับผม
ครับผม ใช่ครับก็ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมมารับชมแฟนมีตของพวกเรากันเยอะๆเลยใครที่แบบสะดวกเนอะแบบ
ใช่ ใช่ ครับ อืม
ก็เรียนเชิญมาไปกับพวกเราครับ
ได้ใครแบบว่ามี plan แบบอยากเที่ยวนอกประเทศกับ MaxNat อะไรเงี้ย
ใช่
ก็ตามไป
ก็ลองตามมาได้เลยครับผม
มาได้เลยครับ
กดตั๋วได้เลย
แต่บราซิลนี่คือไกลมากเลยนะ
โหย
ไกลจริงครับเพิ่งเคยไปเหมือน
เออทำไม
มากครับ
กันแบบ
เออ
ออกเพิ่งเคยออกนอกเอเชียครั้งแรกเนี่ย
ได้ยินเออได้ยินมาว่าต้องบินแบบ10กว่าชั่วโมงหรือ20กว่าชั่วโมงนะ 24ชั่วโมงใช่ปะ
20กว่าชั่วโมง ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้บินคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะ
มันก็ยังดีตรงเนี้ยแหละ
ที่จริงเราเตรียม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 
ใช่